เฮ้ย ข้ารู้สึกว่าข้าก็ยืนที่หนึ่งมานานแล้วนะ ยังไม่มีใครจัดการกับข้าได้ และข้าก็จะเป็นที่หนึ่งเซิร์ฟสิบสองตลอดกาล แต่ข้ายังรู้สึกว่าข้ายังขาดอะไรไป นั่นน่ะสิ ข้าขาดอะไรกันนะ หรือว่าจะเป็นเพราะความแข็งแกร่ง ข้ายังแข็งแกร่งไม่พอเหรอ เฮ้ย ข้าเห็น ข้าเห็น ข้าเห็นหน้ากากอัศวิน โอ้โห นี่แหละหน้ากากของข้า สิ่งที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับข้า ศัตรูทุกตัวจะต้องระวังพลังของข้า ข้ามาแล้ว วันนี้ข้าจะจัดหน้ากากให้พวกเจ้าได้รับชม พร้อมกับ ulti สุดเท่ มารับชมกันเลยว่ามันจะเท่ขนาดไหน ไป สวัสดีครับทุกคนพบกับผมมอมี่อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะ แน่นอนครับ วันนี้หน้ากากอัศวินขับเคลื่อนนะครับ เข้ามานะเออเดี๋ยวเราจะมาสุ่มหน้ากากอัศวินขับเคลื่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ารูปภาพมันจะเท่ขนาดไหนนะเวลาเราสุ่มแล้วอ่ะ โอ้โห นี่เหรอ ulti เฮ้ยอย่างเท่อะทุกคน เราเป็น top เซิร์ฟ ไม่มีไม่ได้ครับทุกคน เราต้องจัดนะครับ ไม่มีไม่ได้นะอ่า ตอนนี้เราก็มีตั๋วทั้งหมด เก้าสิบหก ใบนะ แต่ก่อนที่ผมจะสุ่มนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ให้ก่อนนะ เออ กดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่องเรานะครับ มีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะ อืม ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ใครที่อยากติดตามนะครับ แล้วก็รับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ ฝากสมัครสมาชิกด้วยครับ ขอบคุณครับ เออ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จัดให้ครบไปเลยนะครับ จัดไปก่อนเลย รอบแรกหนึ่งชุบ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ โอ้ อุปกรณ์สีส้ม ชิ้นส่วน skill ปีศาจ อ่า ชิ้นส่วนหน้ากากนะครับ ได้มาหนึ่งอันนะครับ จัดไปเลยนะครับ รอบที่สอง ชึบ โอ้ ได้เศษครับ โอ้โห ทุกคนได้เศษเยอะมากเลยนะ ได้เศษสีทองนะครับ มาห้าเศษนะครับ แล้วก็เศษม่วงอีกสามนะ เศษหน้ากากอีกสอง อันนี้ถือว่าดีนะครับ รอบนี้ถือว่าดีนะครับ จัดต่อเลยครับ ชึบ โอ้โห รอบนี้ได้เศษหน้ากากมาหนึ่งแล้ว skill ฮีโร่อีกหนึ่ง แล้วก็ skill ปีศาจสาม เฮ้ย skill ปีศาจหก เฮ้ย ถือว่าได้ อันนี้ต้องใช้นะครับ อันนี้คือจำเป็นเหมือนกันนะครับ จัดไปเลยนะครับ รอบที่สี่ ชึบ อ่า ได้เศษหน้ากากมาสามนะครับ แล้วก็เศษม่วงนะครับ ได้มาสองนะครับ จัดต่อไปเลย บึ๊บ อ่า รอบที่ห้า เฮ้ย ได้เศษสามครับ อย่างละสามนะครับ ทั้งม่วงทั้งทองนะครับ อย่างเอาอะครับทุกคน จัดต่อกันเลยครับ รอบที่หก เฮ้ย เศษอีกแล้วทุกคน โห เดี๋ยววันนี้ผมจะยัดเศษให้ทุกคนได้รับชมนะ มีสีม่วงอีกนะครับ มา สุดบ้าสุดบ้า เดี๋ยวมาดูก่อนกี่รอบแล้วตอนนี้ เพราะว่ามันต้องจัดทั้งหมด อ่ะ อีกรอบนึงนะครับ สุดท้ายนะครับ จัดไป ฟึบ สุดท้ายขอดีๆ ขอดีๆ เอ้ย ได้โซมาหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่หน้ากากอีกสองนะครับ อ่ะ เอายังไม่พอเนี่ย จัดต่อ รอบนี้แหละ รอบสุดท้ายนะครับทุกคน ชืบ โอ้โห รอบสุดท้ายนี่เกลือ <laughs> เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็รับของได้แล้ว อ่ะ ปึ๊บ รับก่อนนะครับ รับให้หมด รับให้หมดนะครับทุกคน อ่า รับให้หมด ชืบ เรียบร้อย ตอนนี้เราได้หน้ากากมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปใส่หน้ากากกันนะครับ อ่า เรามาดูกันว่า skill มันจะเท่ขนาดไหนทุกคน ไป เอาละทุกคนเราก็ได้หน้ากากมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องดูอัศวินขับเคลื่อนของเราก่อนนะว่าพลังโจมตีเท่าไหร่นะครับ กดมาที่คุณสมบัตินะครับ โจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดนะทุกคนนะหนึ่งล้านเจ็ดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ก่อนที่จะอัพนะครับอ่าโจมตีต่อเนื่องสองครั้งแก่เป้าหมายทั้งแถวนะครับด้วย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตี แล้วก็ลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนอ่ะลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูนะถ้าเราใส่นะครับมันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะอ่ะ ดูโอ้เพิ่มมาเยอะนะครับจากสามร้อยนะครับเป็นสี่ร้อยห้าสิบนะเท่ากับว่าเพิ่มมา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแรงขึ้นมากนะแล้วก็จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลด damage นะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับเยอะมากนะแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนอ่ะเป็นตัวคอที่จะอยู่กับเราไปอีกนานเลยนะครับเพราะว่า meta จีนก็ยังไม่เปลี่ยนตัวนะครับทุกคนอ่าผมคิดว่ามันคุ้มนะถ้าใครมีตั๋วพอนะครับตั๋วอาวุธอ่ะสุ่มได้เลยนะครับผมคิดว่ามันดีมากเลยนะอ่ะก่อนอื่นเราต้องไปดูก่อนนะครับก่อนที่เราจะใส่นะว่า ulti มันเป็นรูปยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองกับหนึ่งตลอดกาลในตำนานนะครับน้องแม็กน้องชายของผมเองนะครับอ่ามี YouTube Morming ด้วยนะสามารถติดตามกันได้นะผมเองนั่นแหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูแบบ ulti ธรรมดาก่อนนะครับแบบที่ยังไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับว่าเอฟเฟกต์มันจะต่างกันขนาดไหนนะทุกคนนะ อ่ะ ชืบ ก่อนอื่นนะครับมาเลยมาเลย ชึบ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 ตอนนี้ก็จัดสนงสนามกันให้เรียบร้อยนะทุกคนนะอ่ะมา buff กระนงกระนงกระนำอะไรให้เรียบร้อยนะครับจัดไป King Engine กันเลยชึบโบ อ่ะต่อไปนะครับตามมาด้วยราชาทะเลลึกนะครับโอ้หมาเหล็กจู่โจมก่อนนะครับ โอ้โห เอฟเฟกต์เป็นประมาณนี้นะเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับทุกคนเอฟเฟกต์ก็คือแบบพุ่งไปพุ่งกลับนะครับแต่ว่ามีสายฟ้าอยู่ประมาณนิดๆหน่อยๆนะอ่ะทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไปดูแบบที่เราอัพแล้วนะครับก็คือตอนใส่หน้ากากนะครับก่อนอื่นก็ไปใส่หน้ากากกันก่อนนะอ่ะกดมาแล้วก็กดมาที่การ์ดแล้วก็กดมาที่หน้ากากกดไปที่ตีบวกแล้วกดไปที่อัพดาวนะทุกคนเราก็อัพไปเลยฟืบอ่าพลังขึ้นมาด้วยนะครับแสนกว่าเลยนะทุกคนนะแล้วก็เป็นเลิศนะครับ skill เลิศแล้วตอนนี้ skill เราก็แรงขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้โจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดใช่ไหมอ่ะคราวนี้ก็เป็นหนึ่งเจ็ดหกเหมือนเดิมนะครับหนึ่งเจ็ดหกเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าข้อดีของมันนะครับก็คือเวลาที่เรามีอาวุธเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยสามารถอัพนะครับเป็นห้าดาวม่วงได้นะทุกคนอ่ามาทำห้าดาวม่วงได้นะพอเป็นห้าดาวม่วงนะครับมันก็จะเป็นยอด passive up level อีกนะเห็นไหมอ่า ตอนแรกเนี่ยครับมันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเฮ้ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการหลบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าผมพูดถูกแล้วนะครับ ตั้งแต่รอบแรกนะ ก็คือตอนที่ยังไม่เป็นห้าดาวม่วงนะครับ เจ้าตัวเนี้ย ความหลบหลีกของมันเนี่ย มันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แต่พอเป็นห้าดาวม่วงเนี่ย มันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือแบบโดนต่อยโดนตีนี่แทบจะหลบได้เลยนะครับ คือแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะมากนะครับ จาก หกสิบ ไป เจ็ดสิบ นี่คือดีมากนะครับ ดังนั้นก็ต้องมีอาวุธเฉพาะด้วยนะครับ หรือว่าเจ้าตัวหน้ากากนั่นเองนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็บวกหน้ากากที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปหวดเจ้าน้องแม็กเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะ เดี๋ยวผมจะเปิดแค่คูณสองพอนะครับทุกคน เพื่อให้ทุกคนเห็น skill มันชัดๆนะครับ อ่ะ มา ชืบเดี๋ยวผมจะเปิดคูณสองนะ ตอนที่เจ้าตัวอัศวินมันจะเข้าไป ulti นะครับ ชึบมาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ buff นู่น buff นี่กันให้เรียบร้อยนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดแค่คูณสองนะ อ่า King Engine ไปก่อนเลยนะครับ ฟืบโบ อ่า ทุกคนจะได้เห็น ulti แบบ เท่ๆนะ แบบสุดๆอะเออ แบบสุดจัดอะเออ นี่นะฮะไอ้จ่อยเข้าไปต่อยดอกละห้าล้านนะ จะได้เห็น damage กันชัดๆด้วยนะครับ นี่นะครับ โดนก็ยิงไปห้าล้าน โดนยิงไปอีกหกล้านสามนะครับ ตอนนี้ก็ผัดกันยิงกันนะครับ เป็น double โดนนะครับ double โดนที่เป็นอาจารย์ของแฮร์รี่อ่ะ อ่า มาแล้วนะครับ ม้าเหล็กจู่โจมนะ นี่นี่นี่เท่ขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคน เห็นปะเท่ขึ้นเยอะนะครับ มีสายฟ้าเข้าไปแถก่อนนะครับ แล้วก็แถกลับมานะครับ มันจะเป็นสายฟ้า สายฟ้าแบบตามเลยนะครับ เวลาที่เราวิ่งนะครับ เท่นะครับ แล้วก็ย่อยยับในบัตรเดียวจากอะตอมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการไล่ ulti กันนะครับทุกคน อ่า ไป King Engine นะครับ บุ้มไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เข้าไปอีกหก damage นะ แล้วก็ซัดที่ระเบิดจู่โจมครับ แทงท็อป บุ้ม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 ปุ้มอีกสิบล้านโคตรแรงนะครับทุกคน เอาแล้วนะครับ ย่อยยับในบัตรเดียวจากฝั่งของน้องแม็กนะครับ น้องแม็กใจหมานะครับ ฟันมานะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ม้าเหล็กจู่โจมนะครับ นี่นะครับ ข้อเปรียบเทียบก็คือของคนไม่มีนะครับ มันจะไม่ค่อยอลังการเท่ากับคนที่มีนะ เออ คนที่มีก็คือว่าแจ๋วกว่าเจ๋งกว่าและเอฟเฟกต์สวยกว่านะครับทุกคน อ่า น้องแม็กก็ปาหินกลับมานะครับปาหินกลับมาใส่แถวกลางเรานะครับ พายุป่าเถื่อนของน้องแม็กนะครับ ก็เข้ามาปั่นบุ๊ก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 ปักบุ๊กปักนะครับ มาแล้วนะครับ King Engine ของน้องแม็กก็มานะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยได้เวลาราชาทะเลลึกนะครับจู่โจมบ้าคลั่งนะครับ เข้าไปต่อยที่อะตอมิก โอ้โห สี่สิบเจ็ดล้านนะครับ เลือดม่วงกระจายเลยนะครับ เม็ดเมิร์ดหายหมดแล้วนะครับ เลือดม่วงกระจายนะ จังหวะนี้นะ โคตรแรงนะครับทุกคน โคตรแรง เออ แรงจริงนะครับ แล้วก็ double โดนยิงพี่แดงนะ พี่แดงจะตายแล้วนะ พี่แดงเลือดม่วงหมดแล้วนะ ไม่มีแล้ว เหลือแต่เลือดสีแดงเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะ ก็คือเลือดม่วงพี่แดงหมดแล้วนะครับ ระเบิดจู่โจมจากแทงท็อปนะครับปาเข้าไปนะครับ โอ้โห โอ้โห โคตรแรงครับทุกคน หกสิบเจ็ดล้าน พี่แดงลงไปนอนแล้วนะครับ พี่แดงลงไปนอนแล้วทุกคน จัดไปต่อเลยครับ หมาเหล็กจู่โจมครับ เอามาแล้วก็ต้องจัดให้คุ้มครับ นี่ครับ ยี่สิบสามล้าน โคตรแรงครับ อะตอมิกลงไปนอนดิ้นเลยนะครับ เมื่อกี้นะ อะตอมิกลงไปนอนดิ้นเลยครับทุกคน ยี่สิบสามล้านนะครับ แถไปทีเดียวนะครับ ยี่สิบสาม ล้านลงไปนอนแดนเลยนะครับอะตอมิกนะครับตายไปแล้วนะครับตอนนี้จัดต่อเลยนะครับคิงเอนจินจากฝั่งของแม็กมานะครับอ่ะคิดว่าทุกคนน่าจะเห็น skill การประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเป็นคูณสามเหมือนเดิมเลยนะครับอ่าตอนนี้ก็โดนสะท้อนไปนี่ครับหงายท้องไปตัวหนึ่งนะครับระเบิดจู่โจมนะครับ ปามาจากแทงทอมนะตอนนี้ไอ้จ่อยเข้ามาต่อยต่อเนี่ยสะท้อนไปสามสิบหกล้านเป็นไงแรงมะล่ะแรงดิ <laughs> แรงนะครับแรงนะเออ อัศวินลงไปนอนอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับซื้อมาก็ต้องจัดให้คุ้มแถไปอีกนะครับหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวแถไปแปดล้านนะครับตอนนี้ฝั่งนู้นเหลือแค่แทงท็อปนะครับแล้วก็ อ่ากระบองเหล็กนะครับอ่าแถไปอีกสิบเอ็ดล้านนะครับแรงมากนะครับแล้วก็จู่โจมบ้าคลั่งนะครับต่อยที่กระบองเหล็กโอ้โหสี่สิบสามล้าน damage เดียวเม็ดจะหมดเอานะครับเม็ดจะหมดเอานะเหลืออยู่เม็ดเดียวนะครับตอนนี้นะทุกคนนะโดน damage ต่อเนื่องไปอีกนะครับอะตอมิกเข้าไปฟันธรรมดาอีกนะครับคราวนี้นะครับไล่ฟันนะครับย่อยย้ำในหมัดเดียวจากอะตอมิกนะครับเข้าไปฟันต่อนะครับสิบล้านนะครับในเวลาแล้วที่กระบองเหล็กจะต้องลงไปนอนนะครับตอนนี้ฝั่งของแทงท็อปนะครับเหลืออยู่สี่เม็ดนะเหลืออยู่สี่เม็ดโดนลุนม่วงทำงานไปอีกนะครับม้าเหล็กจู่โจมจัดต่อกันเลยนะครับเข้าไปแถนะครับเข้าไปแถอีกนะครับสามล้านหกนะครับพายุป่าเถื่อนนะครับจากฝั่งของเรานะครับปั่นไปที่นะครับแทงท็อปนะครับเหลืออยู่สองเม็ดนะครับตอนนี้ย่อยย้ำในหมัดเดียวนะฟันเข้าไปต่อนะครับเหลืออยู่หนึ่งเม็ดนะครับเหลืออยู่เม็ดเดียวแล้วนะตอนนี้นะเอาละครับระเบิดจู่โจมนะครับคอยปาซ้ำที่แทงท็อปนะครับ ปุ้มสิบแปดล้านนะครับตอนนี้ไม่เหลือสักเม็ดแล้วนะครับไม่เหลือสักเม็ดแล้วแทงท็อปจะตายแล้วนะครับแทงท็อปเออเรียบร้อยนะครับแทงท็อปตายนะครับฝั่งตรงข้ามเหลือเพียงแต่กระบองเหล็กตัวเดียวนะครับตอนนี้ติดเหนียวด้วยนะครับเอาละนะครับจู่โจมบ้าคลั่งจากราชาทะเลนะครับเข้าไปซ้ำต่อนะครับที่ที่กระบองเหล็กนะครับอัศวินจะไปซ้ำต่อไหมยังนะครับไอ้จ่อยเข้าไปต่อยต่อนะครับไอ้จ่อยเข้าไปต่อยต่อนะครับตอนนี้ก็ล้มไปอีกรอบแล้วนะครับตอนนี้ติดเหนียวด้วยนะครับ แล้วก็ double โดนนะครับยิงมาที่อัศวินกับเพื่อนนะครับกระบองเหล็กลุกขึ้นมานะครับมาครับระเบิดจู่โจมเขาจะฝั่งแทงทอมนะปาไปครับปาไปครับจิ้วเออห้าล้านเจ็ดนะครับเดี๋ยวก็ลงไปนอนอีกรอบไอ้น้องมาแล้วนะครับม้าเหล็กจู่โจมครับใส่หน้ากากเข้าไปแถเข้าไปแถติดสายฟ้าพันปักษา แล้วก็ต่อยจากจากจู่โจมบ้าคลั่งครับราชาทะเลครับเข้าไปซ้ำต่อนะครับตอนนี้นะครับเหนียวจริงๆครับกระบองเหล็กตัวนี้เหนียวจริงๆไอ้จ่อยต่อยก็ยังไม่ร่วงนะครับยังไม่ร่วงเองนะครับแต่มันโดนยิงสวนกลับมาครับแต่มันโดนยิงสวนกลับมาที่สวิงขับเคลื่อนนะครับตอนนี้ครับกระบองก็ลุกขึ้นมาใหม่เนี่ยพายุป่าเถื่อนนะครับปั่นมาที่กระบองเหล็กของเรานะครับห้าล้านเก้านะครับเอาแล้วนะฮะจ่อยต่อยสวนกลับมานะครับไม่เท่าไรครับไอ้น้องเดี๋ยวมันโดนยิงซ้ำนะครับยิงซ้ำนะครับร่วงไหมยังไม่ร่วงครับยังไม่ร่วงก็ต้องม้าเหล็กจู่โจมซ้ำเข้าไปนะวัดปักษา ยังไม่ร่วงนะครับพายุป่าเถื่อนนะครับปั่นเข้าไปซ้ำต่อ ปั่น ย่อยยับในหมัดเดียวมาต่อนะครับจึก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 เหนียวจริงๆนะครับกระบองเหล็กตัวนี้เหนียวจริงๆโดนลุมก็ยังไม่เป็นไรนะครับระเบิดจู่โจมไปต่อนะครับปาหินยัดหน้าไป ปาหินยัดหน้าไปก็ล้มนะครับล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่นะครับก็โดนม้าเหล็กจู่โจมไม่ดีครับนี่ครับซื้อมาแล้วนะครับสุ่มมาแล้วก็ต้องจัดให้คุ้มเรียบร้อยนะครับสอง turn จบนะครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับเท่ไหมผมว่ามันเท่ขึ้นนะ ulti แล้วก็ความสามารถมันดีด้วยนะครับอ่ามันเก่งด้วยนะแล้วก็จะมีอะไรจะบอกนะครับเมื่อเช้านะลูกพี่ผมนะครับตื่นมานะเหงาเหงาไม่รู้จะทำอะไรนะครับทำการบัฟเล่นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับการ buff อ่ะเป็นการ buff มังกรนะครับเพิ่ม เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์นะนี่อัตราลด damage สามแถวทุกคนแล้วก็เป็นพลัง เอช พี นะครับเอออัตราลด damage สามแถวนี้โคตรดีเลยนะถือว่าดีนี่ครับอ่าแล้วก็เป็น เอช พี เสริมมาด้วยนะครับเป็นใบ เอช พี นะครับเอาไปใส่กับพวกอ่าตัวที่ใช้ เอช พี นะถือว่ามีประโยชน์นะครับดีนะประมาณนี้เลยนะครับก็ไปสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับทุกการกดไลค์นะครับแล้วก็ทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะครับใครอยากสมัครสมาชิกนะครับสามารถสมัครได้เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับ ขอร้องเลยนะครับฝากติดตามแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์ดีๆผมก็จะพยายามทำเรื่อยๆนะครับส่วนใครที่อยากเล่น Roblox กับผมนะครับเดี๋ยวมาเจอกันวันเสาร์อาทิตย์นะอ่าเป็นคลิป Roblox นี้เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับใครอยากเล่นด้วยกันเดี๋ยวเรามานัดวันเวลาเล่นด้วยกันอีกทีนะครับแล้วก็ผมคิดว่าช่วงเด็กปิดเทอมอ่ะผมอยากจะเล่น Free Fire กับทุกคนในช่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปฝึกฝนฝีมือก่อนนะอ่าเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยแบบเป็นตัวตึง Free Fire สักเท่าไหร่นะทุกคนแต่ผมก็อยากเล่นกับทุกคนในช่องนี้นะครับอยากมีส่วนร่วมกับทุกคนนะครับจะได้เล่นเกมด้วยกันนะครับสนุกสนานเลยนะครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยครับแล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับช่องมอร์มิ่งนะครับขอบคุณทุกๆคนมากครับบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับประมาณนี้เลยครับบ๊ายบายครับ